สวัสดีครับผม Canon SetUp Mountain นะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ Pro Player นะฮะ ซึ่ง Pro Player ในที่นี้ไม่ใช่ Pro Player ที่เก่งระดับ e-sport หรือว่ายิงหัวโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรนะฮะ แต่ว่าวันนี้จะเป็น Program Player นะฮะ คือแบบ วันนี้ผมหัวร้อนมาก เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆ แต่ว่าจริงๆแล้วผมเจอมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าไม่น่าเกลียดเท่านี้นะครับผมอ่ะฮะ แต่ว่าคราวนี้เขามากันเป็นหมู่บ้านเลยมากัน2ตี เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยครับผม และนี่คือ replay นี่คือผมที่ถูกยิงนะครับ คือแบบแม่นแบบ จับวาง เป็นไงจับวาง hack เลย แจ้ง wallhack aimbot no recoil กดไปสิครับ คือ ดูนะฮะ ดูภาพไปดูภาพเร็วๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ ดูเขายิง ดูเขายิง ระดับ Program player ดูเห็นไหมโอ้โหดีขึ้นฟ้าเลยฮะ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ฮะเขายังตามไปล้างแค้นฮะ คิดว่า ยังไม่จบเกม ยังไม่จบเกม ซ้ำแม่นขนาดนี้ DPI 2 แน่ๆ แบบลากเมาส์สุดจอฮะ แบบโต๊ะต้องยาวแบบเป็นเมตรอะฮะดูดิ นี่คือแบบนี่คือชาวแก๊งของเขานะฮะ คือเขายิงเล่นๆแบบ แบบเหมือนทักทายอะไรอย่างนี้ แม่นมากๆเลยฮะ การล็อกของเขานี่แบบ ระดับ e-sport ยังอาย สุดจริงๆ ยังฮะ ยังไม่จบครับ เขามีจิตอันเป็นกุศล เขาพาเพื่อนๆของเขานะฮะ อีกทีมหนึ่งมารูทของที่เขายิงได้นะฮะ สุดปะล่าดูดิ คือแบบ จิตใจดีซะเหลือเกิน คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ นะฮะ ตอนนี้เขาเหมือนจะเจอเหยื่อรายใหม่ครับ เป็นไงล่ะเขามองรอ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 แล้วยิงสุดยอด แม่นแบบ หัวโตโตหัว ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะ คือแบบ เขาแบบ โคตรสุดเลยอ่ะ นี่เป็นไงล่ะ หันไปมองก่อน มองก่อนด้วย ไม่แบบ ไม่โปรนี่คือแบบต้องเป็นฮาคิสังเกตแน่ๆเลยฮะ นี่เห็นไหม ปืนโผล่นี่เข้าใจได้นะฮะ แต่ว่าการที่มองขนาดนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆตอนนี้เขากำลังจะเตรียมไล่ล่าฮะ เปลี่ยนตูตีฮะตูตี นะฮะ นี่แกงท่านแบบไม่สนใจไม่สนใจ นี่ฮะเขาเห็นแล้วว่าลงมาข้างล่างนี่ โดนทุกเม็ดไม่มีพลาดนะฮะ ถ้าพลาดคือแบบศัตรูล้มไปแล้วนะครับผมดูการไล่ล่าของเขานะฮะยังมีอีกตีหนึ่งที่อพาร์ตเมนต์ ฮะ เขาวิ่งโอ้โหผมยังไม่ทันเห็นเลยเขายิงโดนแล้วอ่ะสุดยอด โหดปะล่ะ คือแบบ ระดับนี้คือแบบ เป็นไงล่ะแม่นไหมล่ะ สุดยอดดูดิ ยังโดนไม่รอดนะฮะ ดูดิเขาล็อกเพื่อนคือแบบ สบายใจฮะ มีการแบบมานั่งคุยกันแบบชิลๆสบายๆนี่ฮะรองเท้ายืมเพื่อนซะด้วยนี่ฮะนี่คือแบบชาวแก๊งเขา ซึ่งชาวแก๊งเขาตายไป2ตัวนะที่ไม่ได้ hack นะครับผม คือแบบ นี่มัน Pro จริงๆ Program Player นะฮะ เนี่ยดูเขาวิ่งออกมาแล้วแบบนี่เขาจะมาออกพร้อมกันนะฮะรอเพื่อนๆเขามาอีกที่หนึ่ง นะฮะ นี่คือรายชื่อสมาชิกชาวแก๊งนะฮะ ใครที่เจอผู้เล่นที่มีพฤติกรรมแบบนี้ช่วยกัน report นะเพื่อสังคมเกมที่ดีขึ้นนะครับผมคลิปวันนี้มีประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากนะฮะอย่าลืม Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้คลิปผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้หมาที่ว่าแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ